สวัสดีค่ะก้อยจากเพจร้อยล้านสมุนไพรนะคะ วันนี้จะพาพี่ๆมาปลูกกะหล่ำปลีกันค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ตื่นเช้ามาก็จะมาฉีดน้ำหมักให้ต้นหอมกันก่อนค่ะ ต้นหอมนะคะพรุ่งนี้ก็ได้ถอนส่งแล้วค่ะ จะส่งให้กับลูกค้าที่เขาจองไว้นะคะ ตอนนี้ก้อยปิดจองก่อนนะ มีคิวยาวมากๆเลยค่ะสำหรับหอมแบ่งเลย มีพี่ๆหลายๆท่านทักกันเข้ามานะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวก้อยจะมารดต้นกล้าต่อเลย ต้นกล้าตรงนี้จะเป็นต้นกล้าไซส์ที่พร้อมที่จะลงปลูกแล้วนะคะ ก้อยก็ย้ายน้องเขามาไว้ตรงแปลงผักแบบนี้เลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะต้องมายัดฟางก่อนค่ะ ก้อยจะปลูกกะหล่ำปลีนะคะ เดี๋ยวถ้าปลูกเสร็จแล้วเนี่ยจะยัดฟางน้องยากนะคะ ก้อยก็จะใช้วิธียัดก่อนแล้วค่อยปลูกค่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวจะมารดน้ำต้นกล้าหน้าบ้านตรงนี้ก่อนเลยนะคะ ต้นกล้าของเรานะคะ ต้องรดเช้าเที่ยงเย็นเลยค่ะ และถ้าวันไหนอากาศร้อนๆนะคะ ก็ต้องรดให้น้องเขาเช้าสายเที่ยงบ่ายเย็นเลยค่ะ หรือสังเกตจากพีทมอสนะคะ ถ้าพีทมอสเขาเริ่มแห้งเนี่ยก็ต้องรีบรดเลยค่ะ เที่ยงแล้วแดดร้อนแล้วนะคะ ก็จะมาทำการแพ็คออเดอร์ให้กับลูกค้าที่สั่งมาค่ะ ขอบคุณพี่ๆมากเลยนะคะ ทั้งเซ็ตทดลองปลูกแล้วก็เมล็ดผัก จะมีทั้งเซ็ตทดลองปลูกสลัด เซ็ตทดลองปลูกขึ้นช่ายนะคะ เซ็ตทดลองปลูกหอมแบ่ง แล้วก็เมล็ดผักต่างๆค่ะ ก้อยก็ทำการแพ็คแล้วก็ไปส่งของให้ที่เคอรี่เรียบร้อยนะคะ แต่ว่าวันนี้ไม่ได้ถ่ายให้ดูค่ะ กลับมาก็เย็นพอดีเลยค่ะ เดี๋ยวจะพามาปลูกกะหล่ำปลีกันเลยนะคะ ก้อยก็จะรดน้ำก่อนนะคะ หลังจากนั้นก็มาแหวกฟางแบบนี้ค่ะ ก้อยก็จะทำเป็นหลุมๆนิดนึงนะคะ แล้วก็ใส่พีทมอสลงไป หลังจากนั้นเราก็บีบก้นนะคะ แล้วก็ดึงต้นกล้าออกมาแบบนี้ค่ะ รากน้องเขาก็คือเยอะมากเลยนะคะ น้องเขาอยู่ในถาดหลุมมาได้สิบห้าวันแล้วค่ะ อายุตั้งแต่วันเพาะเมล็ดก็คือยี่สิบวันแล้วนะคะ สารอาหารในพีทมอสเขาก็เริ่มหมดแล้วค่ะ ได้เวลาย้ายลงแปลงนะคะ รากน้องเขาสวยและโตเร็วแบบนี้นะคะ ก็ใช้พีทมอสเกรดพรีเมียมนะคะ เป็นพีทมอสเกรดเดียวกับที่ก้อยส่งให้ลูกค้าเลย ที่ก้อยต้องเอาพีทมอสมาใส่ในตะกร้าแบบนี้ก่อนนะคะ ตอนที่ปลูกน้องเขาเนี่ย เพราะก้อยต้องการให้น้องเขาซ้อมกันค่ะ รากเขายังไม่เคยโดนดินเลยนะคะ เราทำแบบนี้ให้เขานะคะ รากเขาก็จะลงไปเจอพีทมอสก่อนสักพักพอเขาเริ่มอยู่ตัว พอเขาเริ่มปรับตัวได้เขาก็ลงไปเจอดินได้สบาย ก้อยก็จะปลูกแบบนี้ไปเรื่อยๆทุกกระถางเลยนะคะ วันนี้ก็ได้ทำการปลูกไปประมาณสองร้อยห้าสิบต้นนะคะ ก็คือสองร้อยห้าสิบกระถางนั่นเอง ส่วนสูตรการปรุงดินที่ก้อยปลูกนะคะ เดี๋ยวก้อยจะมาแนบลิงก์ให้นะ พี่ๆจะได้หาดูกันได้ง่ายๆค่ะ ส่วนวิธีการเพาะกะหล่ำนะคะ ก้อยก็ใช้วิธีเดียวกับสลัดเลย วันนี้ปลูกเสร็จแค่กะหล่ำนะคะ ก็มืดแล้วค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาต่อน้องสลัดอื่นๆกันนะคะ เดี๋ยวก้อยจะมาฉีดป้องกันแมลงไว้เลยนะคะ จะใส่ไปประมาณขวดนม ประมาณคอขวดไม่เต็มนะคะ จริงๆใส่ขวด เอ็ม ร้อย ก็ได้แต่ก้อยหาไม่ได้นะคะ นมนี้ก็มีปริมาณใกล้เคียงกัน หลังจากนั้นก็ใส่สารจับใบค่ะ หรือซันไลท์ก็ได้นะคะ สองช้อนโต๊ะค่ะ เราก็มาใส่น้ำให้เต็มถังแบบนี้เลยนะคะ สำหรับถัง ยี่สิบ ลิตรนะคะ ก็คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ สำหรับสูตรป้องกันเพลี้ยแมลงเดี๋ยวก้อยจะแนบลิงก์ไว้ให้นะคะ วันนี้เดี๋ยวก้อยขอตัวไปจัดการน้องๆเขาก่อนค่ะ